ดูเรื่องนี้กันหน่อยน้ำตาภารโรง
อืม
โอ้โหจะต้องมารับผิดชอบรถโรงเรียนที่เสียคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้มันเกิดจากอะไรรู้ไหมฮะลูกสาวเนี่ยออกมาโพสต์แล้วก็ทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part เจ็ดก็โพสต์ต่อ
ค่ะ
กรณีที่ลูกสาวของภารโรงเนี่ยมาเล่าให้ฟังบอกว่าพ่ออาชีพภารโรงเจอโรงเรียนเอาเปรียบไม่ไหว
ยังไง
นอกจากดูแลความสะอาดตามอาชีพภารโรงแล้วยังต้องขับรถรับส่งนักเรียนต่อมาไอ้รถรับส่งนักเรียนที่เก่ากึกเนี่ยฮะเครื่องยนต์พังเจอให้รับผิดชอบคนเดียวกว่า สองหมื่น บาททั้งทั้งที่เงินเดือนของพ่อแค่ เก้าพันห้าร้อย บาทแถมไอ้รถโรงเรียนที่ว่ามันเป็นทรัพย์สินของโรงเรียน
อืม
มิใช่หรือ
อ้าว
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้พอมีการโพสต์มาแล้วเราเนี่ยก็ไปพูดคุยกับภารโรงท่านนี้ ซึ่งบอกว่าตอนนี้ยื่นใบลาออกนะภารโรงท่านนี้ก็คือคุณลุงกฤษณะพิทักษ์เกิดนะฮะเป็นภารโรงโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์เล่าให้ฟังแบบนี้ผมทำงานเป็นภารโรงรับใช้โรงเรียนแห่งนี้มาสิบปีด้วยความอดทนขยันขันแข็งทำทุกอย่างเลยคุณทำทุกอย่างเลยแม้ว่าเลิกงานแล้วหรือตอนพักกินข้าวมีใครโทรมาเรียกให้ไปซ่อมอะไรอื่นสารพัดเนี่ยผมไปหมดไม่เคยบ่น
ค่ะ
นะผมไปหมดไม่เคยบ่นและผมได้เงินเดือนตอนนี้ หนึ่งหมื่น บาทหักประกันสังคมไปห้าร้อยก็เหลือ เก้าพันห้าร้อย บาทเรื่องมันเริ่มต้นมาจากการที่ผู้อำนวยการโรงเรียนมาขอให้ช่วยขับรถรับส่งนักเรียนซึ่งเป็นรถที่ใช้รถสองแถวของโรงเรียนรถเก่าๆอายุประมาณสามสิบเจ็ดปีสภาพทรุดโทรมคุณลุงกฤษณะบอกแบบนี้มันเหมือนมันเหมือนรถที่อยู่ในวาระเกือบสุดท้าย
คือจะไปแล้วอะ
ต้องประคับประคองชีพอ่ะคุณผู้ชมและคิดถึงความปลอดภัยในการไปรับส่งนักเรียนใน
ค่ะ เออ ใช่ๆ อันนี้สำคัญอืม
ในชุมชนหมู่บ้าน เออนะฮะเครื่องยนต์เนี่ยต้องเติมน้ำมันเครื่องทุกวันเพื่อหล่อเลี้ยงให้รถวิ่งได้คุณ
อุ๊ยขนาดนั้นเลยเหรอ?
อะไรจะเติมทุกวันขนาดนั้น
โอ้
จนเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมผมไม่ได้ไปทำงานเพราะผมไปธุระที่กรุงเทพนะครับผอ.ให้รองปลัดเทศบาลตำบลนาโพมาขับรถรับส่งนักเรียนแทนเพราะผมไม่อยู่ปรากฏว่าพอผมเนี่ยกลับมาทำงาน สองสาม วันที่ผ่านผ่านไปนั้นนะนะ
ค่ะ
ผอ.บอกผมว่ารถตอนนี้เสียนะ
อืม
แล้วกฤษณะต้องจ่ายค่าซ่อมเองทั้งหมด
ฮะ
เอาบิลมาให้ดูเลยเอาใบอะไรมาให้ดูเลยเออตอนแรกยังไม่มีใบบอกกฤษณะแบบนี้ว่าเดี๋ยวนะกฤษณะต้องรับผิดชอบนะคุณกฤษณะก็อ๋ออ๋ออ๋อได้แต่พยักหน้า
ค่ะ เออ ๆ ๆงงๆ
แต่พอมีบิลนี้มาคุณ
ค่ะ
สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาทเอ้า
โอ้โฮ
ไอ้ที่ผมพยักหน้าไปผมจะจ่ายไหวได้ยังไงแล้วก็ถูกผอ.หักเงินเดือน เก้าพัน ไปจ่ายค่าซ่อมงวดแรก
อา
ส่วนที่เหลือจะหักต่อในเดือนต่อๆไปผมบอกว่าหัก เก้าพัน ผมมีเงิน เก้าพันห้าร้อย ผมเหลือกิน ห้าร้อย ผมจะใช้จ่ายยังไงคุณกฤษณะบอกผมเป็นนักการภารโรงแต่เมื่อผู้บังคับบัญชาให้ทำหน้าที่ขับรถรับส่งนักเรียนผมก็ยอมทำแต่จะมาให้จ่ายค่าซ่อมเองผมมองว่าไม่ยุติธรรม คุณผู้ชมฮะเบื้องต้นนายกฤษณะบอกว่าลูกสาวเนี่ยให้ผมลาออกนะหลังตกเป็นประเด็นนะครับแล้วทีเนี้ยนะภรรยาผมเนี่ยก็เจ็บปวดหัวใจเหมือนกันแต่ก็อยากให้สามีกลับมาทำงานเพราะอะไรรู้ไหมภรรยาบอกกลัวไงครอบครัวมันต้องมีภาระค่าใช้จ่ายถ้าสามีไม่ทำงานเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมามันจะลำบาก
อ้อ ก็ตกงานแล้วจะทำยังไงอะเนาะเออ
อ่า คุณผู้ชมฮะอยากรู้ไหมฮะว่าเราต้องตรวจสอบอีกฝ่ายด้วยเราตรวจสอบทางโรงเรียนคุณผู้ชมอยากรู้อะไรหรือยัง
ค่ะ
อ่าเราตรวจสอบทางโรงเรียนผอ.โรงเรียนแจงแล้วนะครับ
ว่า
คุณผู้ชมฮะเราไปเจอกับนี่นายปัญญาปักกาโตรองปลัดรักษาการแทนปลัดเทศบาลตำบลนาโพและก็มีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นรักษาการผอ.โรงเรียน
อ๋อ รักษาการด้วย
เออเปิดเผยออกมาแบบนี้ว่ารถคันดังกล่าวนักการภารโรงเป็นคนดูแลทุกอย่างแต่ขับรถจนน้ำมันเครื่องมันแห้งจนเครื่องไหม้และน็อกคือจริงๆเป็นการมอบหมายอยู่แล้วว่ารถโรงเรียนคันนี้ใครขับต้องดูแลนะคือดูแลมันให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเช่นถ้าต้องเติมน้ำมันเครื่องต้องเติมทุกวันอย่าปล่อยให้เครื่องแห้งแต่นายกฤษณะเนี่ยปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งจนเครื่องไหม้และน็อกนี่ส่วนการลาออกเนี่ยได้ยื่นได้รับใบมาแต่ไม่อนุมัตินะเพราะจะต้องตรวจสอบว่ามีภาระติดค้างทำทรัพย์สินราชการเสียหายหรือไม่ถ้าฟังแบบนี้ก็คิดว่ารักษาการผอ.เนี่ยใจร้ายใช่ไหม
อืม
แต่รักษาการผอ.ชี้แจงต่อยืนยันไม่ได้หักเงินเดือนใดๆทั้งสิ้น
อ้าว เหรอคะ?
รวมถึงเรื่องการผ่อนจ่ายค่าซ่อมรถที่เหลือไม่เป็นความจริง
อ้าว
เพราะรถคันนี้ผู้ที่บริจาคให้โรงเรียนเขาเป็นภาคเอกชนและพอเขารู้ว่ารถเสียเขาจ่ายค่าซ่อมให้ทั้งหมดฟังเสียงรักษาการผอ.ฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่จริงครับเขายื่นใบลาออกนะครับผมในฐานะนะครับหัวหน้าหน่วยงานเจ้าหน้าที่เนี่ยผมก็จะต้องตรวจสอบตรวจสอบก่อนว่าเขามีภาระผูกพันกับราชการหรือไม่เขาได้ทำทรัพย์สินของทางราชการเสียหายหรือไม่นะครับตอนนี้ก็คือไม่ได้มีการหักเงินเดือนใดๆครับ
อ่านี่ฮะคือทางคนที่มอบรถคันนี้บริจาคให้เป็นรถรับส่งนักเรียนเนี่ยเขายินดีจ่ายค่าซ่อมทั้งหมดย้ำไม่มีการหักเงินเดือนหรือให้คุณกฤษณะภารโรงเราผ่อนจ่ายนะครับขณะที่คุณลุงกฤษณะนะ
ค่ะ
ออกมาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแล้วนะ
ยังไงคะ?
บอกว่าตอนนี้ครับเงินเดือนไม่ได้โดนหักแล้ว
อ้อ
ได้พูดคุยกับรักษาการผอ.เป็นความผิดพลาดของผมที่ไม่ได้ดูสลิปเงินเดือนเพราะเงินเข้าเต็มส่วนรถคันนี้ถือว่าเป็นความผิดของผมที่ไม่ได้ดูแลรถต้องขอโทษทางเทศบาลขอโทษทุกฝ่ายที่ให้ความช่วยเหลือและทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับขอโทษเทศบาลอีกครั้งฮะฟังเสียงเขานะ
ค่ะ
เงินเดือนไม่ได้โดนหักครับ
อืม คือเราไม่ได้ดูสลิป
ครับผมความผิดพลาดผมเองไม่ได้ดู
แล้วแล้วคือตัวเนี้ย
แล้วรถนี่ก็คือมันก็เป็นความผิดของผมด้วยครับ คือไม่ได้ตรวจสอบ
ครับ
อะไร ก็ขอโทษด้วยทางขอโทษเทศบาลกับขอโทษ ทุกๆฝ่ายที่ให้ความช่วยเหลือให้ อะไรอ่ะ
คือเข้าใจผิด
ความเข้าใจผิดครับ
ไม่เป็นไรนะอะไรเข้าใจผิดเคลียร์กันแล้วไม่เป็นไรนะเพราะว่าเรื่องนี้กลายเป็นดราม่ามากๆแต่เราก็ไปฟังความทั้งสองด้านแล้วนะครับ
ค่ะก็ถือว่าจบดราม่าก็แล้วกัน